สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
วันนี้เรื่องจากเมล
เรื่องจากเมลเรื่องวันนี้นะคะเป็นเรื่องจากคุณเอ๋ยต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่เอ๋ยเลยแหละเพราะว่าดูจาก
อืม ครับ
ระยะเวลาเนี่ย นานมากแล้วอะ
นานไหม
นาน
อ่าอ่า
เรื่องนี้นะคะพี่เอ๋ยบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงที่ย้อนไปเมื่อยี่สิบกว่าปีในช่วงที่เป็นยุคของต้มยำกุ้ง
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณเอ๋ยหรือว่าพี่เอ๋ยนะคะกำลังเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกทม
อืม
ซึ่งเขาเรียนในเอกของการท่องเที่ยวแล้วก็การโรงแรม
ต้มยำกุ้งนี่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเวลาเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาที่เราเรียนมหาลัยอ่ะปีสุดท้ายจะต้องมีการฝึกงานก่อน
ครับ
และพี่เอ๋ยเนี่ยก็ได้มีการฝึกงานในโรงแรมระดับสี่ดาวในกรุงเทพค่ะ
อืม
ลักษณะของโรงแรมเนี่ยจะเป็นตึกสูงแล้วก็มีห้องพักแปดร้อยกว่าห้องนะพี่
ครับ
พี่เอ๋ยเนี่ยเขาได้ฝึกงาน
โอ้ ใหญ่นะ
ใหญ่
เออ
อืม พี่เอ๋ยเนี่ยได้ฝึกงานในส่วนของชั้น วี ไอ พี
ครับ
ซึ่งชั้น วี ไอ พี ที่โรงแรมเนี้ยจะอยู่สามชั้นบนค่ะซึ่งก็คือชั้นสามสิบแปด
อืม
สามสิบเก้า สี่สิบ
ครับ
พี่เอ๋ยเนี่ยมีหน้าที่ก็คือต้องรับผิดชอบดูแลแขก วี ไอ พี ซึ่งโซนเนี้ยค่ะมันจะมีเล้าส่วนตัวสำหรับแขก
อืม
วี ไอ พี ที่มาใช้บริการในเรื่องของการทานอาหารการดื่มชากาแฟแล้วก็ทำอย่างอื่น
อืม
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นชั้นสี่สิบ
ครับ
พี่เอ๋ยบอกว่าเขามีหน้าที่จัดห้องอาหารในเล้า
อืม
ชงชาชงกาแฟเวลาแขกมา
ครับ
แล้วก็ส่งหนังสือพิมพ์ให้แขกตามห้องที่แหที่แขกพักค่ะ
อืม
ส่วนของ วี ไอ พี ชั้นบนบนนั้นน่ะเขาจะมีพนักงานอยู่สองกะซึ่งก็คือกะเช้ากับกะบ่าย
ครับ
พี่เอ๋ยเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานเขาก็เลยได้เข้ากะเช้าพร้อมกับพี่เอพนักงานอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
ตามปกติเนี่ยค่ะพี่เอ๋ยอ่ะเขาจะมาถึงที่โรงแรมตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าเพราะว่าเขาจะต้องมาเปิดเล้าเพื่อจัดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆก่อนที่แขกจะมาทานอาหารเช้ากัน
ครับ อืม
และเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นในช่วงของยุคต้มยำกุ้งค่ะพี่
ครับ
โรงแรมเนี่ยก็เลยมีนโยบายลดจำนวนพนักงาน
อ่า
ทำให้มีพนักงานแค่สองคนเท่ากับว่ามีกะเช้าหนึ่งคนกะบ่ายหนึ่งคนสลับกัน
ครับ อืม
และพี่เอ๋ยเนี่ยด้วยความเป็นเด็กฝึกงานเขาก็เลยมาเข้ากะเช้ากลายเป็นว่าทั้งหมดมีสามคน
ครับ
แล้วเวลาที่จะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจะทานข้าวอะค่ะมันจะต้องเป็นการสลับกันเพราะจะต้องมีคน standby อยู่ที่เล้าตลอดเผื่อว่าจะมีลูกค้ามาใช้บริการ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพี่เอ๋ยบอกว่าเขาฝึกงานมาได้เกือบเดือน
ครับ
มีวันหนึ่งค่ะพี่เอบอกว่าให้เอ๋ยอะไปทานข้าวก่อน พี่เอ๋ยเขาก็เลยลงลิฟต์ในส่วนของพนักงานเขาไม่ได้ใช้ลิฟต์ของลูกค้านะคะ
อืม
เพื่อที่จะไปที่ห้องอาหารของพนักงานที่อยู่ในชั้นล่างสุดเลย
ครับ
พอพี่เอ๋ยทานอาหารเสร็จเนี่ยเขาก็เข้ามาที่ลิฟต์กดลิฟต์ชั้นสี่สิบเพื่อจะขึ้นมาทำงานต่อ
อืม ครับ
พอลิฟต์มาเนี่ย พี่เอ๋ยเขาก็เดินเข้าลิฟต์ตามปกติก็คือมีเขาคนเดียวนะคะ
อืม
และด้วยความที่ว่าพี่เอ๋ยเนี่ยเขาต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ใช่ไหม
ครับ
เพราะตีห้าเขาต้องมาถึงที่โรงแรมแล้วทำให้เวลาพอถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเพลียค่ะ
อืม
พอเข้ามาในลิฟต์ปุ๊บเขาก็ ก้มหน้าพี่เหมือนคนแบบรู้สึกอ่อนเพลียอยากจะพักสายตา
อืม
และลิฟต์มันก็สูงมากด้วยเขาก็เลยเหมือนกับก้มหน้าแล้วก็หลับตาพักสายตาไปสักพักหนึ่ง
ครับ
พอลิฟต์ดังติ้งพี่เอ๋ยเขาก็เดินออกไปเลยโดยที่ยังไม่เงยหน้านะพี่
อืม
พอเดินออกไปได้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าทำไมมันมืด
ครับ
มันมืดมากเลยอ่ะเขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมาปรากฏว่า ฟลอร์นั้นชั้นนั้นน่ะมันมืดสนิทถึงขนาดที่ว่าแม้กระทั่งแขนตัวเองก็มองไม่เห็น
อืม
พอได้สติปุ๊บเนี่ยพี่เอ๋ยเขาก็เลยรีบหันหลังกลับมองไปที่ลิฟต์ปรากฏว่ามันโชว์ว่าอยู่ที่ชั้นสิบห้าค่ะ
ครับ
พี่พี่เอ๋ยเนี่ยเขาก็เลยรีบเอื้อมมือไปเพื่อจะเปิดประตูลิฟต์ว่าอย่าเพิ่งปิดแต่มันไม่ทัน
อืม
ตอนนั้นน่ะพอลิฟต์ปิดก็กลายเป็นว่ามันมืดหนักกว่าเดิม
ครับ
ในระหว่างที่เขาต้องคลำหาปุ่มกดลิฟต์เอาอะค่ะมันเป็นช่วงระยะเวลาเขาบอกว่าเกือบห้านาทีเลยนะ
อืม
ช่วงนั้นพี่เอ๋ยบอกว่าเขารู้สึกเหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียวตรงนั้นเลยเพราะว่า ข้างซ้ายข้างขวาด้านหลังอะค่ะเหมือนมีคนอยู่หลายคนเลย
อืม
แต่ว่าเขาก็มองไม่เห็นแล้วเขาก็กลัวมาก ทีนี้เนี่ยพอลิฟต์มาปุ๊บเขาก็เลยรีบเข้าไปในลิฟต์แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเริ่มสติจะแตกแล้ว
ครับ
เขาก็กดกดลิฟต์แบบรัวๆรัวๆค่ะพี่ไปที่ชั้นสี่สิบเหมือนเดิมทีนี้เนี่ยระหว่างนั้นเขาก็รอลิฟต์อยู่ในลิฟต์นะคะทุกอย่างเนี่ยลิฟต์ขึ้นไปได้แป๊บหนึ่งคราวนี้เอาอีกแล้วเขาก็ก้มหน้าเหมือนเดิม
อืม
เดินออกไปหน้าลิฟต์
ครับ
มืดเหมือนเดิม
อืม
ทีนี้นะเขาก็เริ่มแปลกใจแล้วว่า ปกติอะเวลาที่ลิฟต์มันจะจอดคือมันต้องมีคนกดปุ่มลิฟต์มีคนเรียก
ครับ
ในชั้นนั้นลิฟต์มันถึงจะหยุดแล้วก็เปิดออก
อืม
พอคิดถึงตรงนี้เนี่ยเขาก็กลัวมากจากที่ว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องผีเพราะเขากลัวความมืดเขาก็เพิ่งมาคิดได้ค่ะเขาก็รีบหันหลังเพื่อที่จะเข้าลิฟต์อีกรอบ
ครับ อืม
เขาบอกว่ารู้สึกทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกเลย
อืม
เหมือนมีคนอยู่ข้างหลังทั้งข้างซ้ายข้างขวา
อืม
หลายคนทีนี้เนี่ยพอเขาเข้าลิฟต์มาได้ปุ๊บอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจเขาไม่ก้มหน้าแล้วค่ะเขาไม่พักสายตาแล้วเขารอจนลิฟต์ถึงชั้นที่จุดหมายปลายทางก็คือชั้นสี่สิบ
ครับ อือหือ
อืมครั้งที่สองเนี่ยที่เขา ลิฟต์เปิดอะค่ะพี่
อืม
ลิฟต์ไปเปิดที่ชั้นสิบเก้านะ
ครับ
อืมทีนี้พอเขามาถึงชั้นสี่สิบได้ปุ๊บ เขาก็ดูเพื่อความมั่นใจว่านี่คือชั้นสี่สิบจริงใช่ไหม
เออ
ปรากฏว่ามันเป็นชั้นสี่สิบค่ะพี่พอออกมาเนี่ยพี่เอเขายืนรออยู่ที่เล้าเขาก็ถามว่าทำไมไปกินข้าวนานจัง
อืม เออ
ทีนี้พี่เอเขาก็บอกว่าเขาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
ครับ
พี่เอก็เงียบไปแล้วก็ถามว่าพี่เอเป็นคนมีเซนส์หรือเปล่า
อืม
พี่เอ๋ยเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นเด็กอ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเพราะเขาเป็นเด็กเรียนอินเตอร์อะพี่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นอ่ะมันหลอนมากถึงแม้เขาจะไม่เห็นอะไรแต่เขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมลิฟต์มันไปเปิดสองชั้นนั้น
ครับ อืม
เย็นวันนั้นค่ะพี่หลังจากที่พี่เอไปทานข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาทำงานกันเสร็จเนี่ยพี่เอก็มาเฉลยให้พี่เอ๋ยฟังว่า
ครับ
ชั้นสิบห้ากับชั้นสิบเก้าอ่ะที่ลิฟต์ไม่ได้เปิดสองครั้งอะค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยเขาปิดทั้งชั้นเลยนะไม่มีการให้แขกมาใช้บริการห้องพักเลย
อืม
เพราะว่า ไม่นานมาเนี้ยมันมีชาวต่างชาติเสียชีวิตจากการที่เขาเล่นยาเกินขนาดจนตายคาห้องพักทั้งผัวทั้งเมีย
อืม ครับ
ซึ่งชั้นสิบห้าเนี่ยผู้เสียชีวิตเป็นคนจีนค่ะ
อืม
ส่วนชั้นสิบเก้าเป็นฝรั่ง
ครับ
น่าจะมาด้วยกันเล่นยาด้วยกัน
อืม
อืมแต่พักคนละฟลอร์แล้วก็สรุปว่าเทคยาจนเกินขนาดแล้วก็เสียชีวิตกลายเป็นสี่ศพและซึ่งที่โรงแรมเนี่ยเขาปิดข่าวและประเด็นที่สำคัญก็คือเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นได้แค่เดือนกว่าๆก่อนที่พี่เอจะไปทำงานเองค่ะ
ครับ อืม ครับ
อืม
อ๋อนั่นคือ นั่นคือเหตุการณ์แค่ เบื้องต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าดูเหมือนว่า โรงแรมลักษณะแบบนี้นะ
อืม
มันจะต้องเปิดมานาน
แล้วที่ไม่อยากพูดเจาะจงเยอะเพราะที่นี่โรงแรมเปิดอยู่นะ
ไม่ไม่หมายถึงว่ารู้รู้รู้มันเปิดมานานคือมันอาจจะเคยมีเหตุการณ์
อืม เคสอื่น
เออ อย่าลืมว่ามันเป็นโรงแรมลักษณะใหญ่มากแปดร้อยห้องอ่ะ
อืม ค่ะ
ใหญ่ใหญ่โอ้โห
อืม
ใหญ่มโหฬารเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเคยมีนอกจากเคสนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเคสอื่นด้วยก็ได้ไง
อืม ใช่
แล้วยิ่งแบบ จะต้องขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้นสูงๆอ่ะถ้ามันไม่ใช่ลิฟต์ความเร็วสูง
อืม
มันจะนานมากนะ
พี่เอ๋ยบอกว่าปกติเนี่ยลิฟต์พนักงานอ่ะ
เออ
มันจะช้ากว่าลิฟต์ลูกค้าเยอะ
มันไม่ใช่ลิฟต์ความเร็วสูงแน่นอน
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ลิฟต์ลูกค้าเนี่ยมันจะมีลิฟต์พิเศษคือถ้ายิ่งชั้นสูงๆก็จะขึ้นขึ้นลงเร็วอ่ะ
อืม อืม
แต่ลิฟต์พนักงานไม่มีทางที่จะเร็วไปกว่าลิฟต์ของลูกค้า
ใช่ค่ะ
มันจะต้องรอนานแล้วพนักงานอ่ะ เขาไม่ให้ขึ้นถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆเขาไม่ให้ขึ้นลิฟต์ของลูกค้าด้วย
อืม ใช่ค่ะ
โอ้โห
ถึงเข้าใจเลยว่าเวลาที่เขาเข้าไปลิฟต์แล้วเขาแบบพักสายตาเพราะว่าระยะเวลามันน่าจะนานมากอะชั้นสี่สิบอะพี่
ย เออ เออ อ่ะถูกต้อง
อืม
อย่างอย่างผมไปตึกอันนี้ไม่ได้บอกว่าที่นั่นเขาผมไปเจอผีที่นั่นนะอย่างไปตึกแกรมมี่
อืม อืม
ผมจะไปอ่าอังคารคุมโปงเนี่ยจะอยู่ชั้นสามสิบแปด
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นลิฟต์แบบไฮโซน
อืม
เออมันจะแบบลิฟต์ความเร็วสูง
ข้ามชั้นข้ามชั้นเตี้ยๆไป
อ่ะถูกคือถ้าจะไปชั้นสูงต้องไปโซนนี้เท่านั้น
อืม
กดจากชั้น G ขึ้นไปชั้นสามสิบแปดอ่ะ มันเร็วมากนะ
อืม
คือผมไม่รู้ว่าข้างนอกมันวิ่งขึ้นไปเร็วขนาดไหนแต่มันแป๊บเดียวถึงติ้งสามสิบแปดแล้ว
ค่ะ
ผมมันต้องวิ่งเร็วประมาณนึง
ใช่ค่ะ
และอย่างถ้ามันไม่ใช่ลิฟต์ความเร็วสูง เป็นลิฟต์พนักงานอ่ะ
อืม
มันจะค่อยขึ้นไปโอ้โห ชั้นสี่สิบ
แล้วมันช้า พี่คิดดูจากชั้นสิบห้ามาสิบเก้าแล้วไปสี่สิบอะมันช้าแล้วแบบเราเพิ่งเจออะไรมา
อืม แล้วมันต้องอยู่ในนั้นมันอึดอัดนะ
เครียดนะยิ่งถ้าเป็นคนบางคนที่เขากลัวที่แคบด้วยแล้วเจอเรื่องแบบนี้มาหนูว่า
อืม อืม
สติแตกได้ง่ายๆเลย
ลิฟต์อีกอันหนึ่งที่เราไม่พูดถึงเลยไม่ได้
ค่ะ
ลิฟต์โรงพยาบาล
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่ความเร็วสูงเหมือนกันเพราะว่า โรงพยาบาลส่วนมาก ส่วนมากนะที่สูงสูงก็มีแต่ส่วนมากจะไม่สูงมาก
อืม
และลิฟต์ก็จะลิฟต์ยาวๆอ่ะเอาไว้สำหรับเข็นเตียงเข็นเตียงคนไข้ได้อ่ะ
กว้างๆอืม
โหหลอน
แล้วเวลาประตูปิดประตูจะปิดช้ามากลิฟต์โรงพยาบาล
อ่ะใช่ใช่สิยิ่ง
อืม
คือคือมันจะมีทริคอย่างนี้ มันจะมีการกดปิดแบบสองแบบคือถ้ากดปิดแบบธรรมดามันก็จะปิดเร็วหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณเผลอไปกดปิดแบบ ที่ใช้สำหรับคนพิการอะ
อืม
ลิฟต์มันจะปิดช้าเพราะเขาจะต้องเผื่อ ไว้ให้คนพิการสมมุติว่ามาคนเดียวแล้วต้องนั่งวีลแชร์
อืม
กดลิฟต์ไอ้ไอ้ไอ้ตรงตัวเลขเตี้ยๆเนี่ย เวลาเปิดประตูปิดประตูอ่ะเขาจะต้องใช้เวลาในการ ดุลรถจะเรียกว่ายังไงวะ
อืม
ใส
เลื่อนล้อรถ
ใสรถของตัวเองออกไปอ่ะมันจะปิดช้า
อืม ค่ะ
เหมือนกันคือถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราไปกดปุ่มตรงนั้นอ่ะลิฟต์มันจะปิดช้ากว่าปกติ
อืม
มันจะทำให้แบบคิดแล้วว่า คือบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่เข้าใจว่า กูกดปิดไปทั้งนานแล้วทำไมยังไม่ปิดวะ
อืม
มันจะหลอนนะเออจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
ยิ่ง ยิ่งถ้าคนดูหนังผีเยอะๆนะจะจินตนาการ
อ่า อืม
ลิฟต์มันยังไม่ทันปิดเลยมีมือเข้ามาอะไรเงี้ยหนูเป็นนะ
อ่า
เวลาไปโรงพยาบาลแล้วลิฟต์ปิดช้า
ปุ๊บ ที่ไหนได้ไม่มีอะไรหรอกไปด้วยค่ะ เรียกแล้วไม่ยอมกดให้จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้า
ๆอืม
เรามีเพื่อน
ค่ะ
โดยสารในลิฟต์มันก็อุ่นใจไปไปเปราะหนึ่ง
อืม
เออนะครับถ้าผู้โดยสารคนนั้นเป็นคนนะ
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่คน ก็แล้วแต่ดวง
อืม
อ่าแต่ลิฟต์ก็ยังขึ้นชื่อเพราะมันเป็นที่แคบไง พอมันเป็นที่แคบมันก็จะเป็นเรื่องของความ
อืม
กดดันถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า panic
panic
เออนะครับมันคือแบบอึดอัดอะมันอึดอัดอะมันมันแคบอะ มันจะทำให้ดูแบบเออดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออลิฟต์โรงพยาบาล number one ครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยว่า number one
ใช่ค่ะ
เออนะ อันนั้นคือเรื่องที่ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่อีเมลของรายการครับที่ theghostradiotthailand at gmail dot com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงท้ายรายการทั้งน้องวีวีแล้วก็น้องแบงค์สลับสับเปลี่ยนกันคนละหนึ่งวัน อ่า นะฮะ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ